และที่ตรงด้านหน้าเรานี้ ก็คือสถานที่ที่เรียกว่ากูฏาคารศาลาป่ามหาวัน ซึ่งตรงนี้เป็นสถานที่ที่อุปสมบทภิกษุณีครั้งแรกในพระพุทธศาสนาด้วยนะ ด้านหลังตรงนี้นะ ก็จะเป็นกุฏิขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ พระอาจารย์ท่านบรรยายเมื่อกี้นะท่านท่านว่าเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้ามาประทับจำพรรษาในพรรษาที่ห้านั่นเองระหว่างที่เราเดินทางไปยังกุสินารา ก็ผ่านมหาสถูปเกสริยา ซึ่งเป็นสถูปที่ประดิษฐานบาทของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ชาววัชชี สถูปนี้เป็นสถูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดียของชาวพุทธเรา
ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบูชาโดยยิ่งพระธรรม ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว